หลงเฮยดอกปุดอกเวทมูลข้อติระพะกอดิโกกัวดอกปุดอกเวทดีบ่ใหญ่ยุดออ่าตากซออัพเดทดูตะมูลข้อติระพะกระเด้เนาะมาคันเอาอยู่เนาะกัมโบเรียอ่าตาคันละซะเกทข้อกระเลตาตะมูลใหญ่นี่เนาะเกทากซอคุกๆก็ดูคุดคันนี่ละอ่าตากซอไคนี้นี่เนาะแลแนวหน้าออนไลน์เนาะอ่าตากซอจะกระเตหญอเลอเวอะคู่ต่อเลเลเนาะเอ่อทุกคนคันนี้ เอาเวยกลวยเวด้าเจจ่าอีกเนาะเตเวด้าเลยบอมคาสิโนคอมเมนหลังทหารไทยพบเป็นที่ซุกอาวุธหนักเนาะเตเวด้าเลยเลคาฮาโวเวด้าคาสิโนอาคาบูียคาสิโนบามิลกตาเลสเตเวด้าเลยคาสิโนตะเพื่อปุนี บาทาที่นี่ไว้ได้เลคยคามบเดีอ,น,ดน,ดอนี่งเลยปากขาไว้ได้ตาซึ่เวลาดู่วทอติดผ้านี่หลอตั้งที่ตักล้อ่เยเย็นหนึเราผ่านนี่เลยเอาวเตเวต้ไ,วได้เลยอ,อ่าปรเทเลยขาดชู่บานนี่เด้คอมยอกือเกดตากอต้าเคเลยอยู่ที่สภาพก็สีบ้ามาาาาาาาือกูตาเลอยอา่าคามบเดีก็บูไว้าด้าาดาาตาซึ่งเวลาาู่้ัวทอยิด้าที่ตลอเนาะก็บขาไว้ได้กว่ดดูโฟกาสวัวผูบ้ามือกูตาเลยกวที่ผ้าเนี่ยอาตจต้านในตูดอกอาอ่าปกติใจเลยขนเลอ เอู้้ดอกอตาตูปาบอกว่าะกว่าแพ้คู่ตูนางเดินเด้อกขาดเด้อกขาดไว้ได้หรอเอาพูดาด้อนี้โยนสุลเลซี่ยาคลุ่นเนี่ยอตาลอตาเกลีย์พูดแต่เนาะเนาะขาห่าวหัวควีเวได้หนิโอเคเอาไว้ในตัวพูดค่าซูมิยาขค่ากันเนเนาะเอาไว้แนวหน้าเอาลายกลัาไว้ได้คู่ต่อเดี๋ยวเวลาคำเหม็นล็อกเป้าสนามบินโรงพยาบาลเศร้าชาวบ้านเสียชีวิตหนึ่งรายระหว่างอพยพเนาะแนวไดาเขมูเดียนีเอาไว้อู้ดออาตาตูปา เลยอ่าก en ็หาหัวไม่ได้อยู่อากบอยู่โปรเนาคอยยังกันหนึงเราพักว่าที่เจพูตันใครนี่อ่ากบอยู่โปรนี่อาวิตาสุตนานเอาไว้กลนเราไม่ได้เพลวอคอลโดนารรมันิลุยชีเนาะอาไว้กบอยอยู่ลอเลยคาบูดิยลอกค่ไม่ได้นีิเกมันได้สนามบินบุรีรัมบุรีรัมอาก็บอยอยู่ลอวีโลรนี่เดาใา้ฮิตเพื่อกขไม่ได้โรงพยาบาลปราสาทตร์เสุริน นอาีตอนนี้คาบูเดียตกป่าแล้วก็คาฮาวไป้ได้หนรอเอออคูตตอนนี้เดี๋ยวว้นี้ปาลาปาพระสงด้หนิไม่ได้โยสื่ข้อกบวนนอริคีก็บอกอยู่ปลอไว้แต่ไม่สื้อก็บออยู่ว่าเนาะไม่ไว้ได้ก็บออยู่เลยปา่าคอท่อคอหลอเลยชี่กอลูเวปูเลยป่ากับเลือหาไว้ด้หนิหรอเอ่อตกป่าได้แล้วก็คาหาวไว้อุลตาชาิตเปพระศิกอัตตาตกปากับคาฮาวตาชาิตเียเม่มันเลืออาคูเล็บะเจนบ้าบ้านอวิบรนี่เหละเจ้า้ไม่ตาลาหลอตาอื เปนปัสวะโพธิปัสสิฏฐะเดอะเสือกตอคะนี่อสีเวตตะตะปัสสนะกะละตัสสิไกเนตะเมละสีเวตะเลออ่าบากโลคริมโลตานมีบ่าเนาะอูดออัตาชาโกตระอัตาชากะเตอเท่าละเวสีโลกตุบ่าเอ่อเก่ท่อบะนะอัตะจิเนาะคักไคเนปัสวะโพธิจีเวตะเลอตารตะกเลเลปะโนปะปะโนกานเนี้อะอะรัตเกะละเยียโทคึกยาคิกซีตอเตกะลีเนาะมะลากะยานวิชีอุดิกับะชีติเทวะราเนาะอะวะเนมีกะโดวะราตังซอนคา วิบล้อซุปเป็นยังตะค้ากระโดนนี่เนาะเอ่อให่ทีเนี่ยกระโดดไปได้เลยแนวหน้าออนไลน์อีหรอเอาเว้กลัวเราไปได้ตากรซอกพูดต่อเตยเวนด้าเลือด่วนคอมเมนต์ยิงบีเอ็มยี่สิบเอ็ดลงพื้นที่บ้านเรือนประชาชนฝั่งไทยบ้านสายโถสิทธิ์จังหวัดบุรีรัมย์เนาะคลยคล้ายฮิตเดวินด้าคาโมเลียนี่เดี๋็ดซูไปได้อับหรอกซะ เลออามีเวดาบีเอ็มคีชิเตอร์นี่คาลอเวดาเลอกว่าดูโพสวอพูและอยู่โกตตะกะปารีตะวอนี่ก็ได้เริ่มบ้านสายโทเลอบุรีรัมอัตตาเปอตากะซอกว่าเลอเวดาแพโคดชิคิคิงโทคิชิเยแพคคุยนาริสระบนี่แพอะปุกุ่ยอีเนอลอ ทางสวกวยเต่าบาเนาะเทวดาเลตนี่ใหญ่นี่ได้เลยอยู่ที่ของอ้วนนักฤคีอเวปะพราทโอดาเพโคนารีเตอร์ซีมณีนี่กัมโบเดียสุเวดาอบลอสหรืออคาลีคาโลเวดาโดยอยู่เลตตาดุราปุกวยปุกวยนี่ยาลีก็บีเอ็มคีชีเตอร์ ตาตาอาตาชื <ersch> <S <S ่อกวีคลนี S <S ่ล uh, ้ะผูกอเนี่ยขาขคอไมได้เลยโยกอนเดี่ยตาให้รอเตงก็ม่ก็ป่านหรอโอเตเลยไปจีกลาบูเตเลยไปโรเบอกโอเตเลไปฮิกุปอฮิกปานตนทุ่นดีแล้วแต่ปทอบานนี้ป้าบ้านลู่เธอเกิงตื่ใครมาเนี่ยทะเลดีป่าตะวัอยไว้เชิงดออลี่เนาะขาขอไม่ได้เนี่ยลยรอเตงไปได้เลยตะวตะเพื่อคอไ่ได้บ้านสายโทสิเนาะเลยเอ่อบ้านกรวดระบุรีรัมเนาะบ้านชั้นนากินเนี้เห็ดเต็ไม่ได้ อ่ามีเมลตาติตะปะตะปะดุปะที่คนนี้เด้อตะดูนี้บ้าตากระโซ่นอตะมีดีบ้าอะกูตะดอนี่โยตุตะกระปะปะพลาวะดะเลยปะเกคือกิยาปฏิปโก๋เนาะเลอะบะกิเลอะบะบานี่อ๋อเกอะเวนี่ดะเมเวลาอ่าตะหูตะเรเลเกเท่ากับดอไว้หน้าอัสสะกุยๆเนาะวีบลอดในตะกระโซ่ปุ๊ดเทศกดอขี้ตะคากดอนะเนาะก็อย่ากระ ที่นี้อนมไว้ได้เลยแนวหน้าออนไลน์อีกเนี่ยหรอเอาเว้กยไว้ได้จริงใจอีกครอบครัวเลือดใต้ดใต้อยากเกท่ออากุยนีปาคำบุรีเลือกอัมมาต้เลอกเอาเว้ซาวเกาหรีอากตันนน่าครอบครัวเลอใต้เอบ้างปากกาหลึดตุ้ยทีเปลือยอากูปุยนีหนอตั้ซอวด้สิใจเตวดกลุ่มคนคอมเมนต์สิถึงยี่สิบคนรุมทำร้ายคนไทยส่คนที่เกาหลีใต้ก่อนพินแนบ เนาะกัมพูเรียละมอลตาและเกาหลีใต้ชีเยกับตลาดกาคิชิอัสุเวมาดเด้อว่าอยู่ปะเลยมาต้ากันเดี๋ยวหล่อลุยกันได้มั้ยล่ะและเกาหลีเกานี้วีบลเนี่ยเอาเวสเตอร์เวชเจอจนเลิกล่ะนี่อ๋อต่างเกาโกเราน่ะแพโคอาติชิขีคิงโทคิชิเยแพโคก็คุอิแนรีคิชินุ้ยปนนี่เนาะเออที่ตรีเจนหล่อครบเลยเอม่าทีโกเอม่าปากหรือโดมา ดาวซอนนี่กวยบัดสุเมียยาเทวดาเอ่อปาซูเฟซบุ๊กเต่ากวยบัดมีละออนนี่โคเรียซัพพลายแบกเนาะอะเวเมวดาอยู่มือตะกาหรืออะเวดาแลเกเวดาเซาโคเรียอเดเขาบอกเลยนี่หวานกว่าโคเวียพูเนาะอะเวโพสต์หลอบัดเลยอ่าเฟซบุ๊กปูเนาะเทวดาระบุว่า เกิดเหตุกลุ่มคนคอมเมนต์15-20คนรุมทำร้ายคนไทย4คนเทวดาตาเกทอตานิกว่าคาโมเดียจะชี้เยกกาเตละกัาคิชิมาเดอเวด้าโยลุยกาเลกาโอ,อกิตาโลตโอตาโล,าลเนกโวเวด้าแล้วมกโพเทบุน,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 นเนาะเทวดา,าควาที่ไพ่น,ไนี้เฮนึ่งโลเวด้าเนาะครอบครัวอะเฟยอาหมกคาโมเดียทีนไพ่นี่ อาฟอิาเรียนหนึ่งรวมไปได้แล้วการาโอเกะบุนิอุยบลนี่เดเลจ่าไปได้อยู่ที่าานนี้เนาะแม่นซู่อตาโรตะเกะไปเลยอ่าเลยอยู่ถึงปลาคอนี่เดอะเตยไปได้เลยอู้ไปได้เลยเทกุกซารัมเนาะแต่เลทเทกุกซารัมเนี่ยค้อมยาอยู่หลอกเตยไปได้เนาะค้อมยาที่เก็บไปอยู่ผู้เทนี้หลอกเตยไปได้เนาะและคามบูดียอตอัตชิเยะกับเดลากากิจินเนี่ยอีหลโรไปได้คุยที่เนี่ย โอ้ต่ปลือไว้ได้อยู่ลุยกันนี่โรได้ต e ุตาตุตาตุ๊ตตุา้นเด้อได้รเตอรละเพ่อืมอาคตแต่ตอนนี้นอไม่ไม่แล้วยูดลุยกันคนนี้แต่ตั้งสอเติ่ได้เราเวอได้นอเอาวีซ่าก็่ได้ละอีเนอนุยอาคแต่ตอนนี้เติบได้ตัวเอเลนหนึ่งล้ออ่อ ตอเวียดนามกว่าซีดพันนี่เลเปอร์โกอารูรีอคูตาดตอนนี้เนาะเอ่อปัญหาของว่าเหลือโคเรียอเปโกกัลลูพ่อเวียดนามกว่ากัมพูเรียและให้นัวโทอยู่ที่ฝั่งอีนี่หรอโอเคอยากเตรียมชมใจตําบุรกรที่ระพาเชเชยหรอเนาะเลยตั้งซออัปเดตท่อเวียดนามตําบุรคายาเหลือตาเอ่อเชิงต่อพูดพูดกับโพธนารีอตอกูอีนี่โอเคดูซิงอย่างที่โพกโกเทยหรอตับ